งานติดตั้งนะครับ ชุดประตูสไลด์ไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้า Kia Grand Carnival LX นะครับ คันนี้ติดตั้ง สาม บานนะครับ ประตูซ้าย ประตูขวา แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ อ่า แค่ดึงเบาๆก็เปิดได้แล้วครับ พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ โดนแค่เบาๆก็เด้งถอยหลังกลับละ ระบบนี้มีประตูดูดไฟฟ้าในตัวให้ด้วยนะครับ การปิดเปิดจะนุ่มนวลและก็ถนอมประตูนะครับ กระจกสไลด์ข้างเนี่ยสามารถขึ้นลงความสูงได้ตามปกติตามโรงงานเลยนะครับผม อันนี้ต่อไปสั่งจากที่รีโมทนะครับผม อ่า นี่ของข้างซ้ายนะครับ อันนี้ของข้างขวานะครับผม ใช้งานง่ายครับ มีสวิตช์ที่คนขับให้ด้วยนะครับผม อ่า นุ่มนวลนะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูบานท้ายไฟฟ้านะครับ ระบบโชคอัพไฟฟ้านะครับ คันนี้นี่เพิ่มชุดเซ็นเซอร์เท้าด้วยครับผม เป็นตัว kick sensor นะครับ ระบบเป็นโชคอัพไฟฟ้างานติดตั้งเนี่ยสวยงามนะครับ ตรงรุ่นรถไม่ช้ำนะครับ นุ่มนวลพร้อมประตูดูดไฟฟ้า ระบบเซ็นเซอร์กันหนีบตอบสนองเร็วนะครับ โดนแค่เบาๆก็เด้งเปิดละนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ให้ สนใจงานติดตั้งนะครับ ติดต่อได้ที่ P2B AUTO นะครับ